ฮัลโหลดูจบกันแล้วหรือยัง Squid Game Season 2 เกมเล่นลุ้นตายครับผม ใครดูจบแล้วก็เข้ามาเม้าท์มอยกันได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการคุยบทสรุปของทุกตัวละครนะฮะที่สำคัญในซีซั่นนี้ ว่าจบซีซั่นนี้แล้วบทเนี่ยมีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีบทลงเอยยังไงนะครับ มาพูดคุยกันแบบสไตล์บ้านๆคอเป็นหนังแล้วกันนะครับ เริ่มเลยดีกว่านะฮะ เอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ สายสืบฮวังครับผม <laughs> มาถึงก็ฮาเลยใช่ไหมตัวละครนี้เนี่ยเขาเป็นน้องชายของวังอินโฮนะครับหรือว่าฟรอนต์แมนตัวร้ายบอสใหญ่ในสควิดเกมนะครับหลังจากโดนยิงตกหน้าผาไปเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากชาวประมงนะครับคนขับเรือพาขึ้นกลับฝั่งที่เกาหลีนะครับแล้วก็พยายามจะตามหาเกาะไอ้ที่เขาไปเผชิญในซีซั่น1นั่นแหละฮะ ก็ทำแผนที่ mark ไว้เป็น landmark เลยว่าเฮ้ยกูไปหาเกาะนี้เกาะนี้แต่ก็ไม่เจอจนสุดท้ายเนี่ยไปร่วมมือกับพระเอกกีฮุนนะครับใช้แผนของกีฮุนว่าให้กีฮุนเนี่ยติด GPS ระหว่างที่ไปเล่นเกมแล้วก็จะไปบุกเกาะเนี่ยเพื่อหยุดเกมนี้นะฮะแล้วก็จะได้ไปเจอกับพี่ชายอีกครั้งอะไรประมาณนั้นแผนของกีฮุนล้มเหลวเพราะว่าโดนตัวร้ายเนี่ยถอด GPS ออกจากฟันใช่ไหมสายสืบฮวังเลยต้องตามหาเกาะเองกับพวกคนที่กีฮุนจ้างนะครับพวกแก๊งเงินกู้นอกระบบนะฮะสุดท้ายมึงตามหาเกาะกันทั้งซีซั่นเลยจ้านั่งเรือกันทั้งซีซั่นแต่ไม่เจอ <laughs> โอ้โห บทของพี่ฮวังน่าสงสารมากออกทะเลของจริงนะครับหายังไงก็หาไม่เจอเพราะว่ามันมาสรุปสุดท้ายว่า ไอ้กัปตันเรือนั่นแหละครับที่เป็นคนขับเรือพาสายสืบฮวังตามหาเกาะเนี่ยมันน่าจะเป็นคนของพี่ชายมันนะฟอนต์แมนนี่แหละครับ ที่น่าจะส่งมาให้ดูแลพี่ฮวังเอาไว้นี่แหละครับเพราะว่าถ้านึกถึงกันได้ใช่ไหมตอนที่ฮวัง ตกหน้าผาไปผมว่าน่าจะเป็นความตั้งใจของฟอนต์แมนนะที่ยิงไม่ให้ตายแล้วก็ให้ตกผาไปแล้วก็ให้ไอ้คนขับเรือนี่แหละพากลับไปส่งแล้วก็ดูแลว่าเฮ้ยถ้าสมมติน้องชายกูอยากจะตามหาเกาะเนี่ยมึงอย่าพาให้มันเจอนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เลยไม่เจอก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับซีซั่น3นี่คือจะได้เจอไหมโอ้โหน่าสงสารครับบทเหมือนโดนตัดออกทะเลไปเลย แต่เชื่อว่าน่าจะมีบทสำคัญนะในการหยุดเกมนี้นะครับ คนไว้ใจนี่ร้ายกาจที่สุดนะซีซั่น2เนี่ยไอ้ฮวังไว้ใจกัปตันเรือโอ้โหไม่นึกว่ามันจะหักหลังกันแบบนี้เกือบจะเฉียดรู้ความจริงเนาะแต่ไอ้คนที่ดันมาเจอตอนดัดแปลงโดรนเนี่ยโดนไอ้กัปตันเนี่ยฆ่าตายหาเอ้ย ตัวละครต่อมาซองกีฮุนผู้เล่น456นะครับพระเอกของเรื่องนะครับผม หลังจากได้รับเงินชนะเลิศจากเกมในซีซั่นแรกมาเนี่ยก็ตั้งใจจะหยุดเกมที่ทำให้คนเนี่ยตายให้ได้นะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้วางแผนดีอะไรสักเท่าไหร่แม้ว่าจะมีเงินเยอะนะฮะหลายๆคนดูไปก็คงจะแบบไอ้ห่าเอ้ยมีเงินเยอะขนาดนั้นแผนการไม่มีอะไรเลยเท่าไหร่ใช่ ต้องไปด้นสดเอาแล้วก็ไปเข้าร่วมเล่นเกมอีกครั้งนะครับสุดท้ายอะนะ เขาเนี่ยเป็นโรค PTSD เลยขวัญผวาจากเกมนะครับตอนจบช่วงไคลแม็กเนี่ยเป็นการโหวตว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับพระเอกกูก็แบบนะเหมือนก่อม็อบอะรวบรวมคนที่โหวตไม่เล่นนะครับ ให้ยึดปืนจากผู้คุมแล้วก็จะปฏิวัติจะไปยิงไอ้หัวหน้าที่คุมเกมเลยครับ <laughs> โอ้ยปรากฏว่าแผนล้มเหลวนะ ไอ้ห่าแผนของแม่งไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับจริงๆแล้วจงใจอยากจะช่วยทุกคนให้กลับจากเกมพาคนตายไปอีกเยอะด้วยนะครับไอ้การที่ยึดปืนไปบุก ผู้คุมเนี่ยโดนเก็บกวาดเลยสมมุติถ้าฆ่าพวกคุมเกมทั้งหมดได้นะมึงคิดเหรอว่ามันจะหยุดเกมนี้ได้เพราะมันยังมีพวกนายทุนหรือว่าผู้อยู่เบื้องหลังที่ไม่ได้เห็นตัวที่ไม่ได้อยู่ที่เกาะอีกเยอะนะ แล้วเหตุผลการกระทำของพวกที่แม่งเชื่อแผนพระเอกก็แบบแป่นๆหน่อยอุตส่าห์เล่นเกมมาจนมาถึงเกมนี้เพื่อจะได้เงินกลับบ้านใช่ไหมแต่ถ้าไปเชื่อพระเอกนี่คือสิ่งที่ทำมาเนี่ยเหลวเลยนะไม่ได้เงินใช่ไหมล่ะ อยากกลับบ้านเป็นหลักอ่ะคือมึงไม่เห็นแก่เงินกันแล้วเหรอตอนแรกยังเห็นแก่เงินกันอยู่นะบางคนนะ แล้วก็ไอฉากที่แบบสู้กันน่ะ บวกกันเองตอนกลางคืนเนี่ยตายไปเยอะเลยนะแผนพระเอกคือเหี้ยอะไรไหมไม่เนียนเลยว่ะ <laughs> แล้วก็ในซีซั่น2เนี่ยเขาก็ดูเหมือนจะมากับดวงเหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่ซีซั่นแรกใช่ไหม ชนะเพราะดวงล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ฉลาดมากนักสักเท่าไหร่ในซีซั่นนี้ก็ยังคงแบบเดิมนะไม่ว่าจะนิสัยเนี่ยสุขุมนุ่มลึกขึ้น มีความแบบเป็นผู้มีประสบการณ์มาก่อนซีซั่นเนี้ยอยากจะเป็นผู้นำอยากจะเป็นวีรบุรุษตอนสุดท้ายเนี่ยฟอนต์แมนไว้ชีวิตด้วยนะให้เล่นเกมต่อไปจริงๆจะโดนเก็บได้เลยเห็นไหมล่ะ พระเอกเนี่ย ไม่โดนเก็บเพราะว่าดวงดีน่าจะเรตติ้งดีแหละคนเนี่ยอยากดูมาเล่นเกมต่อพวกนายทุนน่ะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับในซีซั่น3นะซองกีฮุน หวยจะออก4 5 6นี่แหละครับงวดนี้อย่าลืมไปซื้อกันนะฮะคนต่อมาฟอนต์แมนนะครับโอ้โหเอารางวัลคนตอแหลแห่งปีไปได้เลยนะครับ001นะครับยองอิลนะครับหมอนี่ลงมาเล่นเกมเองเลยนะครับด้วยความที่อยากจะมาขัดขาพระเอกอยากจะมาสกัดพระเอกนะครับแล้วก็คงอยากจะรู้จักพระเอกเนี่ยมากขึ้นด้วยอะไรด้วยนะครับไอ้หมอนี่เนี่ยนะชนะ ที่1ครั้งที่แล้วเนี่ยของจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยากพิสูจน์แต่ทำยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถสกัดพระเอกได้นะกูอุตส่าห์แบบเล่นสวมบทบาทมาเป็นแบบคนดีเข้ามาแบบตีสนิทกับพระเอกอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม คือดูไปเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในซีซั่นนี้เลยนะคือมันตอแหลแบบเนียนไม่ตั้งแต่ตอนที่เห็นเลยอ่ะยันตอนจบเลยอ่ะนะกว่ามันจะกลับไปเป็นฟอนต์แมนเนี่ยโอ้โหตอนจบเลยนะครับแล้วกลับไปไม่ธรรมดาด้วยนะทำเป็นแกล้งตายนะครับไม่ให้พระเอกรู้ด้วยนะว่าเขาเนี่ยคือฟอนต์แมนนะครับคุยกับพระเอกในวอลวิทยุทำไปเป็นบุกประตูหลัง จะไปห้องศูนย์บัญชาการของตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยแกล้งตายอย่างเนียนนะฮะ ไม่ต้องเปลืองตัวอะไรด้วยนะครับสุดจัดครับผมคือเขาคุมเกมมาหลายครั้งอะนะฮะ ก็เลยมีความฉลาดและก็รู้หมดนะครับ คงจะรู้แล้วแหละว่าไอ้พระเอกนี่แม่งมันมากับดวงของจริงว่ะอะไรอย่างงี้ <laughs> โอ้โห คนตอแหลแห่งปีนะครับรางวัลออสการ์ต้องเข้านะครับแสดงดีจัดๆนะครับผมตัวละครต่อมา390จองแบนะครับผมตัวละครเพื่อนพระเอกนะครับสุดท้าย ตอนจบตายครับผมโดนฟอนต์แมนยิงครับ ฉากนี้สะเทือนใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันก็ดูแบบ บทส่งให้ตายซะเหลือเกินไอ้บทแบบนี้มักจะตายแล้วก็ไม่รอดจริงๆตัวละครนี้จริงๆแล้วมีโอกาสบอกพระเอกนะเรื่องของฟอนต์แมนตอนเล่นเกมที่3จบอะว่าฟอนต์แมนเนี่ยฆ่าคนเพื่อจะผ่านเกมอะไรเงี้ยแต่เขาเลือกที่จะไม่บอกพระเอกนะครับเป็นจุดบอดของตัวละครนี้เลยนะ จองแบเพื่อนสนิทของพระเอกใส่เข้ามาให้แบบว่าดูแบบทำให้พระเอกเนี่ยเหมือนมีตัวถ่วงหน่อยตัวละครต่อมา388แดโฮนะครับผมอดีตนาวิกโยธินนะครับซึ่งบทอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักสักเท่าไหร่แต่ตอนจบเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยที่ทำให้ พวกก่อการกบฏของพระเอกเนี่ยแผนล้มเหลวในการไปบุกห้องคอนโซลควบคุมเกมนะครับไอ้นี่จะเอาลูกปืนไปส่งเขาแต่ตอนหลังกลัวขี้ขึ้นสมองซะอย่างนั้นไม่กล้านะครับเอากระสุนไปเติมให้เพื่อนทำให้เพื่อนเนี่ยตายเลยสู้ไม่ไหวกระสุนมันหมด โธ่ แต่จุดจบของแดโฮเนี่ยก็ยังมีชีวิตรอดต่อไปนะในกลุ่มที่ ไม่โหวตนะครับยังหนีห้องต่อไปอาจจะได้เล่นเกมต่อนะ380นะครับเซมีนะครับ ตัวละครนี้หลายๆคนชื่นชอบนะฮะเป็นแม่สาว ผมสั้นนะครับเฟี้ยวๆหน่อยนะบทจะตายเนี่ยตายคือแบบ หน้าแบบน่าเซ็งมากเลยนะเพราะว่าเป็นอะไรที่ต่อเนื่องจากแผนพระเอกอะที่กีฮุนอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ไปหมอบอยู่ใต้เตียงแล้วก็ รอเวลาไอ้ฝั่งที่อยากเล่นเกมต่อมันมาบุกตอนกลางคืนอะ แล้วแม่งตายอะอะไรวะ ตอนแรกไอ้เราก็คิดว่าพระเอกน่าจะมีแผนรับมือที่ดีกว่านี้อะ โอ้ต้องยอมแลกคนบางคนที่สำคัญไปนะครับตายตอนจบครับผมเซมีผู้เล่น333ลีมายองกีนี่ก็ยังอยู่รอดนะครับไอคนนี้นี่มีโจทย์เยอะนะในเกมนะครับก่อนที่จะมาเนี่ยเป็นเหมือนยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นคนแบบชักชวนให้คนลงทุน ในเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่ว่า ตอนหลังเนี่ยเหรียญมูลค่ามันตกยับไร้ค่าทำให้ทุกคนในเกมที่ซื้อไปเนี่ยเจ๊งยับนะครับ บางคนล้มละลายเลยนะฮะเหมือนจะโดนหมายหัวตั้งแต่เข้าร่วมเลยนะ <laughs> ช่วงแรกเลยคนรู้จักเยอะโจทย์เยอะ333เนี่ยมีความสัมพันธ์กับ222นะครับเป็นคู่แฟนกันมาก่อนแล้วก็ทำให้222เนี่ย ท้องด้วยแล้วเหมือนจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังรอดต่อนะครับ246นะครับคยองซอกครับผมแสดงโดยลีจินวุกนะครับโอ้ตัวละครนี้มาจากสวีทโฮมนะ246เนี่ยมาทำเพื่อลูกนะครับลูกไม่สบายเข้ามาเนี่ยไม่เด่นเลยนะแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับอาจจะด้วยตัวละครมันเยอะแล้วแต่ก็มีปมกับ โนอึนนะครับ ผู้คุมอีกคนหนึ่งที่อยากจะตามหาลูกที่อยู่เกาหลีเหนือเป็นผู้หญิงเกาหลีเหนือ ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยจุดจบของคยองซอก246ดูเหมือนจะโดนผู้คุมยิงนะฮะตอนที่โดนฟอนแมนสั่งเก็บกวาดแต่ถ้าให้ผมเดานะ ไอคนที่ยิงน่ะคนนั้นนั่นแหละก็คือโนอึนนั่นแหละครับ ที่รู้จักกันนั่นแหละน่าจะยิงจุดไม่ตายแล้วก็น่าจะพยายามพาคยองซอกหนีถ้าให้ผมเดานะ ใครคิดเหมือนกันบ้างไหม ชัวร์ ส่วนโนอึนนี่ก็ปมในเรื่องก็เฉลยหมดแล้วนะว่า มาเป็นผู้คุมมาเป็นทหารของเกมเนี้ยเพราะว่ารองหัวหน้าเนี่ยเก็บมา จากสถานการณ์ไม่ดีนะครับมาเป็นผู้คุมนานถึง7ปีแล้วด้วยนะ เฉลยใน ซีซั่นนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวแปรอะไรบางอย่างที่สำคัญในฝั่งผู้คุมนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับจะว่าไปเนี่ย โนอึนเนี่ยนำแสดงโดยพัคยูยองนะคนนี้ก็เล่นแล้วก็โด่งดังจาก Sweet Home เหมือนกันนะตอนซีซั่นแรกก็เด่นมากๆเหมือนตัวละครใหม่2ตัวเนี้ย นักแสดงจาก Sweet Home มาร่วมแจมเลยนะเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับรองหัวหน้าที่เอาผู้เล่นเกมที่ไม่ตายเอาไปขายอวัยวะ ไปชำแหละ บุกถ่ายอวัยวะ แล้วไอ้รองหัวหน้าในซีซั่นนี้ก็เฉลยหน้าตาแล้วนะว่าเป็นใครอะไรยังไง ก็แฟนๆซีรีส์เกาหลีถ้าดูซีรีส์เกาหลีบ่อยๆก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาดีนะ ไอ้หมอนี่มันแอบ ฟอนต์แมนเนี่ยเอาคนที่ยังไม่ตายเนี่ย มักจะยิงคนไม่ตายแล้วก็เอาไป ชำแหละอวัยวะไปขายตลาดมืดนะ ชั่วจริงๆนะเหมือนบทแม่งจะมีนะแต่ยังไม่ค่อยมีจางๆอยู่หายๆไม่รู้ว่าซีซั่น3เนี่ยมันจะมีบทอะไรอีกไหมนะครับชอบเล่นเป็นฝั่งเกาหลีเหนือเนี่ยคนเนี้ยคนต่อมา230ธานอสครับผมเป็นตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบในซีซั่นนี้ที่สุดเพราะว่านักแสดงเนี่ยได้ท็อปบิ๊กแบงมาแสดงนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยโอ้โหอย่างดีดเพราะว่ามันเล่นยามันแอบเอายาเข้ามาไอ้หารอดจากการตรวจจับได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับเป็นตัวละครที่ฮิปฮอปแล้วก็ energy ล้นๆหน่อยน่าจะเป็นตัวร้ายในผู้เล่นเกมที่สร้างสีสันให้กับ Squid Game นี่แหละครับแต่บทสรุปของธานอสเนี่ยค่อนข้างน่าเสียดายนะตายง่ายซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าโดนไอ้ MC Coin 333 เอาซ่อมเนี่ยแทงคอแทงคางโอ้โหตายคาห้องน้ำเลยครับตายง่ายมากเลย โดนตัดบทเอาซะดื้อๆนะครับ แม่อย่างนี้เสียดายเนาะน่าจะได้เล่นต่อซีซั่นหน้านะไปซะแล้วครับ คนต่อมา222ครับนอนจุนฮีครับผมตัวละครนี้นี่น่ารักมากเลยนะฮะโจยูรีนะครับเห็นเขาว่าเป็น อดีตสาวไอดอลเกิร์ลกรุ๊ป เป็นตัวละครที่ท้องและเข้ามาเล่นเกมนะครับอุ้มท้องอยู่มีความสัมพันธ์กับ333นะครับตัวละครนี้นี่น่าหงุดหงิดหน่อยนะตอนแรกนี่เหมือนจะไม่เอาพ่อนะ333แต่ช่วงท้ายนี่เหมือนเป็นห่วงเป็นใย333เฉยเลย อะไรของแม่นางวะน่ะเหมือนอยากให้333เนี่ยเป็นพ่อเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ยังรอดอยู่นะครับสำหรับ222นะตัวละครต่อมานะครับ149จางกึมจา แล้วก็พูดถึงลูกเขาด้วยแล้วกันนะครับปาร์คยองซิก007ตัวละครแม่ลูกนะครับที่เข้ามาเล่นเกมนี้2คนนี้ก็ยังรอดอยู่นะครับ ก็เป็นอะไรที่ น่าตายมากๆแต่ยังไม่ตาย เพราะว่าคนแม่เนี่ยแก่มากนะดูน่าจะเล่นเกมไม่ได้แล้วก็น่าจะเป็นตัวถ่วงของใครหลายๆคนน่าจะไปตั้งแต่เกม3แล้วนะแต่ยังดวงดีที่พวกพระเอกเนี่ยฉุดเข้าห้องไปอะไรอย่างนี้นะครับดูเหมือนว่าตัวละครเนี้ยคนแม่เนี่ย จะไม่อยากให้ลูกเนี่ยเล่นเกมแต่ไอ้คนลูกนี่ก็มีอารมณ์ดื้อๆอยู่ทุกช็อตเหมือนกัน ลังเลอยู่เหมือนกันทุกช็อตนะฮะ มันน่าจะมีอะไรหักกันหรือเปล่าสำหรับแม่ลูกคู่นี้เดี๋ยวรอดูในซีซั่น3ต่อ125กับ124เนี่ยมินซูกับนัมกโยอันนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ไม่น่าพูดถึงแต่ก็ยังอยู่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดส่วนใหญ่ไปอยู่กับธานอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังอยู่นะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป ต่อมา120ฮยอนจูครับโอ้โหคนนี้นี่เป็นแสดงเป็นสาว LGBTQ นะครับปาร์คซองฮุนนี่โด่งดังมากจาก Queen of Tears แล้วก็ The Glory นะครับรับบทเป็นหญิงข้ามเพศบทของนางเนี่ยค่อนข้างมีมิติเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นทหารเก่าด้วยเลยด้วยดูถ้าจะแกร่งพอสมควรเข้ามาเล่นเกมนี้เหมือนจะไม่เก่งเหมือนจะไม่แกร่งนะครับแต่รอดมาจนถึงตอนสุดท้าย จุดจบของเขาเนี่ยก็ยังอยู่รอดนะในบทท้ายซีซั่นเกือบจะเอาปืนเนี่ยไปบวกกับผู้คุมเหมือนกันนะแต่ดีนะครับที่คุณยายอ่ะจางกึมจาเนี่ยห้ามเอาไว้ไม่งั้นเนี่ยตายแน่นอนโชคดีไปนะครับ ตอนแรกเนี่ยมีดราม่าเหมือนกันนะว่าคนเกาหลีบ่นๆว่าทำไมไม่เอาคนที่เล่น นักแสดงหรืออะไรเป็น LGBTQ มาเล่นจริงๆอะไรอย่างงี้นะแต่มันหายากไง วงการเกาหลีเนี่ยวงการดาราเนี่ยเขายังไม่เปิดรับเรื่องนี้นะครับคือมันไม่มีไงเอาแค่สังคมปกติอ่ะเขาก็ไม่เปิดรับแล้วอ่ะแล้วสังคมแบบแวดวงบันเทิงดาราเนี่ยยิ่งหายากเลย จะว่าไปก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคนที่เป็น LGBTQ ดังแบบเป็นดาราในซีรีส์เกาหลีอ่ะมีไหมเหมือนไม่มีเลยเนาะก็เลยจะต้องเอานักแสดงที่แบบ เป็นผู้ชายเนี่ยมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็ไม่ได้ติดตามวงการเกาหลีอะไรมากมายแต่ไม่เคยเห็นจริงๆนะ แล้วมันมีบทที่แบบน่าสนใจนะที่นางแบบอยากจะมาแปลงเพศที่ไทยนะครับ พูดถึงไทยด้วยนะ ตัวละครต่อมาพูดถึงคนนี้หน่อยแล้วกันนึกถึงได้196ครับผมเป็นตัวละครที่สวยที่สุดในเรื่องนี้แล้วล่ะครับโผล่มานี่โอ้โหโดนใจมากแล้วผมเนี่ยคิดจะเชียร์นางเลยนะ คือเฮ้ย ดูแบบเฟี้ยวดีว่ะเซ็กซี่ว่ะกูเชียร์คนนี้นี่เลยเหรอวะกูกำลังตกหลุมรักนางเลยแต่ว่าตายตั้งแต่เกมแรกเลยครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเฉลยตั้งแต่ใน trailer แล้วนะที่โดนผึ้งอ่ะ แต่ว่าผมก็ลืมไปเลยนะจังหวะดูอ่ะว่านางจะตายตั้งแต่เกม AEIOU อ่ะ โอ้โหก็เสียดายเลยทำหัวใจสลายเลยดูไปเชี่ยอะไรวะ เอาสาวสวยมาฆ่าตั้งแต่เกมแรกเลยเหรอวะ คือคนเขียนบทเนี่ยอยากจะให้คนดู shot feel เพราะว่า นึกแน่ๆว่าตัวละครนี้จะต้องเด่นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมด้วยความสวยขายสวยอะ แต่ไปเลยนะครับไอ้ธานอสกำลังชอบเลย อะโธ่ ตายตั้งแต่เกมแรกเลยมึงไอ้ผู้เล่น100ไอ้นี่เนี่ย แม่งโคตรนึกถึงไอ้นี่เลยว่ะ ลุงตีมากาซี่อ่ะ ใน The Platform อ่ะ <laughs> ใครเคยดูบ้างตีมากาซี่เวอร์ชันเกาหลีไอ้นี่จะคอยแบบพูดถึงแบบถากถางพระเอกอยู่เรื่อยนะครับไอ้ตะลุงแก่เนี่ยโคตรน่าหมั่นไส้เลยแม่งยังอยู่นะยังรอดอยู่ผู้เล่น095ยองมีนะครับตัวละครนี้นี่เป็นเด็กสาวน่ารักแต่ว่าตายในเกมที่3นะครับ เข้าห้องไม่ทันครับผม นี่ แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกผูกพันกับนางมากนะ เหมือนนางจะยังไม่ค่อยเด่นมากนักเท่าไหร่อยู่กลุ่มพวกคุณยายฮยอนจูนั่นแหละครับส่วนคนต่อมา044ร่างทรงนะครับก็เป็นตัวละครที่สร้างสีสันนะ สำหรับตัวละครนี้น่าจะยังอยู่นะเหมือนตอนท้ายจะหายไปว่ะ ดูไม่ค่อยทันเหมือนกันคงยังอยู่อ่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นบทบาทอะไรยังไงต่อไป แต่ดูเหมือนเขาจะเห็นอนาคตนะตัวละครนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบทตัวละครแต่ละคนนะครับ จะว่าไปคนที่มี airtime เยอะๆเนี่ยที่แบบให้เวลาเยอะๆให้ความรู้สึกผูกพันก็ตายน้อยมากเลยนะ รู้สึกว่าจะมีแต่เซมีอ่ะ ที่ตายกับไอ้เจ้าธานอส2คนเองนะฮะ ธานอสนี่คิดว่าจะอยู่ยาวดันไปพลิกไปเร็วกว่าเขานะพูดถึงอ่ะ ก็ซีซั่น3เนี่ยก็ยังเดาไม่ออกเหมือนกันว่าจะเล่นยังไงต่อนะครับตัวละครจะต้องเล่นเกมกันต่อหรืออะไรยังไงนะฮะแล้วไอ้ สายสืบฮวังเนี่ยจะหาเจอไหมเดี๋ยวรอลุ้นเพื่อนๆให้กี่คะแนนครับซีซั่นนี้ส่วนตัวสำหรับผมเนี่ย ผมให้คะแนนไปที่8คะแนนเต็ม10นะ ผมให้เท่ากับซีซั่น1เลย แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวผมว่าซีซั่นนี้ เหมือนแบบผมอาจจะรู้สึกเหมือนจะชอบกว่าซีซั่น1ด้วยซ้ำนะ แต่ว่ามันจะมีช่วงท้ายอ่ะ ที่รู้สึก drop ไปอ่ะช่วงโหวตอ่ะ ผมว่ามันรู้สึกเยอะไปหน่อย โหวตว่าจะเล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยโหนานมากเลยแล้วก็กลายเป็นว่า บทสรุปเนี่ยฉีกกลายเป็นแอคชั่นเต็มตัวเลยนะตอนที่7อ่ะ มาไล่ยิงปืนกันนวลเนี่ยกราดยิงกันซะอย่างนั้นนะถือว่าดีนะแต่ถามว่าสดใหม่ไหมมันสดใหม่ดีผู้กำกับก็น่าจะพยายามเขียนบทให้มันฉีกจากซีซั่น1นั่นแหละถ้าจะมาเล่นเกมตั้งแต่เกมแรกยันจบหาผู้ชนะมันก็ต้องเป็นพระเอกอีกอะเดี๋ยวก็เข้าไปเกมท้ายๆอีกอะบทมันมาแบบเนี้ยนะมากับดวงขนาดเนี้ย มันก็เลยฉีกไปอะ ทำให้เป็นแอคชั่นไปเลยมีความวุ่นวายหลังโหวตอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ไปเลยนะครับมันสดใหม่ดีอาจจะไม่ถูกใจบ้างในบางจังหวะในการตัดสินใจ โหแล้วชอบมากๆเลยในช่วงตอนหนึ่งน่ะที่กงยูเล่น Russian roulette อะไรอย่างเงี้ยมันบีบคั้นมากเลยอะ ผมอยากได้เกมแบบนี้มากเลยอะ มันตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจอะ ในซีซั่นนี้เกมน้อยมาก เกม 1 AEIOU เป็นเกมเดิมแต่เกมเดิมดันสนุกกว่าเก่าไอ้ห่าโคตรสนุกเลยมุมกล้องดีแล้วก็เร้าใจตื่นเต้นดีนะ เกม2เนี่ยออกเป็นธีม comedy นะไอเกม6ขาถามว่ามันสนุกไหมสนุกแหละ แต่มันออกเป็นธีมสดใสไปหน่อยออกเป็นธีมสนุกอะเอาใจคนดูที่อาจจะแบบไม่อยากให้เครียดอะไรอย่างเงี้ยนะมีเพลงแบบใสๆกลายเป็นสนุกสนานเหมือนออกแนวกีฬาสี <laughs> มันสนุกไหมสนุกแหละมันฉีกดีเกมที่3มันก็ธรรมดาอีกอะเกมจับคู่เข้าห้องอะมันไม่รู้สึกบีบคั้นนะสำหรับผมอะผมอยากได้เกมที่มันเล่นกับจิตใจคนเล่นกับทางเลือกของคนหรือว่ามีความ dark มีความ ระทึกมีความตื่นเต้นมีความกดดันมากกว่านี้ ผมว่าซีซั่น3น่าจะมีนะผมรู้แหละว่าคนเขียนบทน่าจะ คิดออกว่าคนน่าจะบ่นว่าทำไมซีซั่นนี้เกมน้อยจัง แต่ดูจากการ วางไว้ตอนท้ายตอน7อะว่าจะมีการเล่นเกมต่อนั่นแหละน่าจะได้เล่นเกมอีกนะแล้วหวังแล้วกันว่าเกมน่าจะมานะครับรอดูแล้วกันนะครับแต่บทสรุปนี้คิดไม่ออกเลยนะ ว่าจะจบยังไงครับนอกจากถ้า พวกฮวังกับพรรคพวกบุกขึ้นมาเนี่ยถ้าบุกไม่ได้เนี่ยก็ พระเอกก็คงทำหาอะไรไม่ได้นะครับ ข่าวล่าสุดบอกว่าจะจบภายในซีซั่น3นะครับแต่ข่าวล่าสุดกว่าเนี่ยเห็นว่าทางฮอลลีวูดอเมริกาก็จะทำเวอร์ชั่นของอเมริกาเหมือนกันนะครับ Squid Game เนี่ยกำกับโดยเดวิดฟินเชอร์ครับ ผู้กำกับที่ผมชอบมากๆที่ตอนนี้มาทำงานกับ Netflix สร้างหนังให้ Netflix อะนะ น่าสนใจมากไม่รู้ว่าจะเป็นจักรวาลเดียวกันกับของเกาหลีไหม แล้วจะเป็นเรื่องราวเชื่อมโยงกันไหมเพราะว่าไอ้เกม Squid Game มันน่าจะมีทั่วโลกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะขยายจักรวาลไปไกลระดับโลกได้นี่โอ้โห ผมไม่อยากให้มันรีเมคนะผมอยากให้มันเชื่อมกันเป็นจักรวาลเดียวกันน่ะแล้วน่าสนุกด้วยแล้วเกมการละเล่นของอเมริกาเนี่ยมีอะไรบ้างวะเนี่ย มันน่าจะแตกต่างจากมุมของเอเชียดีอะแต่เดวิดฟินเชอร์นี่ไม่ใช่สายกำกับหนังแบบ mass นะ เป็นสายพูดคุยเป็นสายแบบโอ้โหเชิงลึกดูยากของคนบางคนนะมันจะ mass ไหมเนี่ย คุยน่าจะเยอะกว่านี้นะเวอร์ชันเกาหลีคุยเยอะนะเดวิดฟินเชอร์ยิ่งคุยเลยแหละ ยังไงก็แล้วแต่รอเวอร์ชั่นของเกาหลีใต้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ยังไม่มีกำหนดที่แน่นอนแต่ฉายปีหน้าแน่นอนแล้วเพราะว่าตอนที่ถ่ายทำเนี่ยเขาถ่ายทำพร้อมกันเลยนะครับซีซั่น2กับ3อ่ะไม่ต้องกังวลแล้วนะครับว่าจะต้องรอนานขนาดนี้อีกไหมนะครับ แล้วก็ผมว่าน่าจะทำลายอาถรรพ์ซีซั่นต่อเกาหลีของ Netflix หลายๆเรื่องนะที่ทำซีซั่น2 3ออกมาแล้วมันเละดูวางเชิงแล้วไม่ออกทะเลมากไกลเนาะดีถือว่ายังสนุกมากนะแล้วน่าติดตามต่อไปครับจักรวาล Squid Game ก็จบไปแล้วประมาณนี้เพื่อนๆได้กี่คะแนนลองคอมเมนต์หรือมีฉากไหนอยากคุยอยากอะไรลองคอมเมนต์เข้ามานะครับเป็นคลิปทำขำๆนะบ่นไปตามภาษาบ้านๆคอเป็นหนังครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายแล้วก็ฝากด้วยนะเวลาอยากฟังรีวิวผมเนี่ยจะอยู่ใน playlist นี้ตามที่ขึ้นมาแล้วครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งที่ผมมักจะทำรีวิวแต่ผมจะทำเป็นไลฟ์สดนะครับก็เป็นช่องอคติหนังใครยังไม่ได้กดเนี่ยเข้าไปกดติดตามกันหน่อยนะฝากด้วยเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะได้เจอกันหน่อยนะครับฝากกดติดตามทุกคนเด้อ